เป็นเศรษฐีวิลสัน ต้นนี้ ใหญ่ ค่อนข้างใหญ่นะดูใบกับมือเทียบกัน นะลายสวยนะ ก้านใบขึ้นมาลำตัวลำต้นขึ้นมานี่สวย จริงๆตัวนี้อายุเยอะแล้วนะครับเพราะว่า ดู ลำต้นเขาจริงๆลำต้นเขาอยู่นี่เนี่ยตัวกระถางอยู่เนี่ย นะแล้วโคตรงอเลื้อยไปนั่นนะ เลยต้องมาอยู่ตรงนี้แหละนะครับ มีข้อสังเกตที่จะตั้งข้อสังเกตคือเขาออกดอก แต่ตอนเขาออกดอกเนี่ยก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเอ๊ะตอนแรกก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมปกติใบเขาค่อนข้างจะใหญ่ แต่อยู่ๆเรามาเห็นใบเอ๊ะใบนี้มันเล็กเนี่ยเห็นไหม ใบบนนี่ยาวใหญ่พอใบนี้เล็กเลย นะ ก็เพิ่งไปดู YouTube ก็บอกโอ้ เราก็มาดูจริงๆนะเพราะว่าไอ้เศรษฐีของเรานี่ออกดอกก็บอกพอไม้พวกนี้ออกดอกเนี่ย ใบที่ตามมา มันจะเล็กลง มันจะไม่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเพราะปกติใบใหม่ๆขึ้นมามันจะใหญ่ขึ้นกว่าใบเดิมใบเดิมตลอดพวกไม้ตระกูลใบ อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตว่านี่จริงนะพอเขาออกดอกเนี่ยใบ มันเล็กลงเลย ทีนี้ก็บอกจะทำให้มันใหญ่จากจะให้ดอกให้ใบมันใหญ่เหมือนเดิมธรรมดาก็ต้องตัดดอก ถ้าตัดดอกมันก็ไม่สวยสิ ก็อยู่ที่เราชอบไม่ชอบเนาะ ครับเอามาโชว์ครับเศรษฐีวิลสันครับ สำหรับเพื่อน ที่รักไม้ใบ งามๆนะ